เราเห็นโอ้โหรถอันนี้เราเห็นตั้งแต่เด็กเซฟิโลเงี้ย A32 เด็กๆเราชอบมากเลยร้านเรายังมีขายอยู่ยิ่งพอเขาเห็นเราเป็น hub เป็นอะไรเงี้ยเขายิ่งเกิดความเชื่อใจว่าซื้อไปไม่ใช่ปาโก้เก๊ สวัสดีครับชื่ออัศกรนะครับเป็นลูกเจ้าของร้านเฟิร์สซัพพลายครับ ก็ที่มาที่ไปเนี่ย ต้องย้อนไปถึงสมัยคุณพ่อซึ่งผมจำความไม่ได้แล้วโตมาเนี่ยเราก็เห็นเขาขายอันนี้มาตั้งนานแล้วล่ะแต่ว่าผมเพิ่งมาเริ่มรับช่วงต่อจากเขาประมาณ 2-3 ปีเนี่ยครับแต่ว่าถ้านับตั้งแต่เขาทำมาเนี่ยก็มีเท่าอายุผมได้ครับ30เกือบ40 ปีละ ก็จะเป็นพวกเนี่ยครับแผงแอร์คอนเดนเซอร์อะไรพวกนี้เพราะพวกนี้ช่างเขาจะเปลี่ยนกันค่อนข้างบ่อยและรถจะค่อนข้างมีปัญหาเยอะอย่างแผงแอร์อย่างนี้บางทีขับมาเศษหินมันกระเด็นโดนอย่างเงี้ยมันก็ต้องเปลี่ยนหรือบางคนรู้สึกว่ารถอาการเริ่มไม่ค่อยเย็นให้ช่างเช็คช่างเขาก็จะแนะนำเองว่าถ้าเปลี่ยนแผงเนี่ยมันจะช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นหรือถ้าตู้มันตันเนี่ยล้างไม่ได้แล้วหรืออะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอาจจะทำให้คอมน็อกเลยเขาบอกเปลี่ยนตรงนี้ก่อนดีกว่าเปลี่ยนตู้เปลี่ยนวาล์วอะไรอย่างนี้ไปก็จะเป็นช่างเขาแนะนำไป คุณพ่อเขาคุยกับทาง ผู้บริหารปาโก้จนออกมาเป็นปาโก้ฮับซึ่งก็มาทำที่ห้องนี้ห้องแรกซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้ติดปาโก้ฮับซึ่งมันก็ดีครับมันทำเป็นปาโก้ฮับลูกค้าเขาก็เกิดความมั่นใจมากขึ้นเขาก็จะเดินเข้ามาบอกว่าปาโก้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ลูกค้าเก่าที่เคยใช้ยิ่งพอเขาเห็นเราเป็นฮับเป็นอะไรเขายิ่งเกิดความเชื่อใจว่าซื้อไปไม่ใช่ปาโก้เก๊ มันคือ mindset เราก่อนเลยอย่างแรกถ้าเราคิดว่ามันยากเราทำไม่ได้มันก็ทำไม่ได้เพราะว่าก่อนที่ผมจะมาทำเนี่ยผมเคยคิดจะทำมาก่อนแล้วรอบนึงแล้วเราคิดว่ามันยากมากรถมันมีตั้งหลายรุ่นแต่รุ่นมันใช้โมเดลแต่ละโมเดลใครมันจะไปจำหมดเราลองทำแล้วเรารู้สึกไม่เอาถ้าเราเปลี่ยน mindset เราได้ว่าเอ้ยค่อยๆให้เวลาศึกษามันไปได้ครับสักพักมันก็จะเรียนรู้ของมันไปเรื่อยๆแต่ถึงทุกวันเนี่ยมันก็ยังต้องเรียนรู้ต่อไปรถรุ่นใหม่ๆก็ยังออกมาอีกเราก็แค่อย่าหยุดที่จะเรียนรู้แค่นั้นเองพยายามศึกษาไปเรื่อยๆศึกษาจากผู้รู้อย่างคุณพ่อเขามั่งถามเขามั่งเพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยเราไม่รู้อยู่แล้วเขาก็จะมีภาษาเรียกช่างที่เขารู้ของเขาอยู่แล้วซึ่งมันก็จะตรงกับกลุ่มเป้าหมายแล้วมากกว่าเราก็จะสื่อสารได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปเรียกตามศัพท์สมัยใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งเขาก็จะไม่เข้าใจกัน มันต้องมีครับอย่างน้อยๆพวก AE 90 โดเรมอนอะไรนี้มันต้องมีเป็นเบสิกเลยที่ต้องมีติดร้านไว้แต่ถ้าแบบเป็นพวกรถยุโรปหรือรถอะไรเก่าๆเราก็เก็บเบนซ์140อย่างเงี้ยเราก็ยังมี190อย่างเงี้ยแบบโอ้ เอาจริงๆตัวผมเองเนี่ยจำภาพไม่ได้แล้วรถพวกเนี้ยแต่พอมาลงมาทำกับคุณพ่อปุ๊บเราก็มาศึกษาแล้วเห็นโอ้โหรถอันนี้เราเห็นตั้งแต่เด็กเซฟิโลเงี้ย A32 เด็กๆเราชอบมากเลยโอ้ไอ้รถที่มีตาข้างหน้าร้านเรายังมีขายอยู่นี่ผมอายุจะ40มีลูกคนหนึ่งแล้วร้านเรายังเก็บขายอยู่มันก็มีคนซื้อนะครับผมก็เลยมองว่ามันทิ้งไม่ได้ไม่ว่าอย่างอีซูซุกระบะอย่างเงี้ยเราเมื่อก่อนเราไม่เคยศึกษาเราก็รู้ว่ารถอะไรมันหายเห็นเงินเขียน Dragon Eye Dragon Eye พอเรามาศึกษามันยังมีอยู่จริงฉะนั้นเราต้องเก็บไว้คนถามหามีซีวิกเตารีดอย่างเงี้ยมันมีกลุ่มคนที่ยังใช้อยู่และเป็นกลุ่มคนที่เล่นรถด้วย จากที่ผมเรียนรู้จากคุณพ่อคือเราคุยกับลูกค้าด้วยความจริงใจก่อนแล้วเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขาเราคือการแลกผลประโยชน์กันก็เหมือนที่ปาโก้ทำมาโปรโมทให้กับทางร้านอย่างเงี้ยครับมันก็เป็น channel ต่อไปเรื่อยๆราคาที่เราขายเขาเราก็มั่นใจว่าเราขายในราคาที่เขาต้องพอใจสำหรับคนที่มองหาอะไหล่แอร์รถยนต์คุณภาพนะครับก็เข้ามาได้เลยที่ร้านเฟิร์สซัพพลายถ้าเข้าง่ายสุดก็คือซอยเจริญกรุง 63 ตรงสามแพร่งนะครับถ้าเข้ามาถึงแค่นี้แล้วไปต่อไม่เป็นยังไงก็โทรเข้ามาถามที่ร้านได้โทรมาถามได้แล้วเดี๋ยวให้พนักงานไปขี่พาทางมาหาไม่ยากครับ